เหตุการณ์ที่เกี่ยวกับการอภัยโทษคดีฟอกเงินของมหาเศรษฐีคริปโตได้เกิดความสนใจอย่างมาก ทำให้เราได้เห็นภาพรวมของการทำงานของระบบต่างๆ และการตัดสินใจที่น่าสนใจมาดูว่ามีอะไรบ้างที่ทำให้เราได้เรียนรู้จากเหตุการณ์นี้กัน โดนัลด์ ทรัมป์เป็นผู้ที่ได้อภัยโทษให้กับนายจ้าวฉางเผิงผู้ก่อตั้งบริษัท Binance ซึ่งเป็นบริษัทแลกเปลี่ยนเงินคริปโตจากคดีฟอกเงินเมื่อเดือนก่อนทรัมป์ได้เผยว่าเขาไม่รู้จักนายจ้าวเป็นใครแม้แต่เดียว ซึ่งทำให้เราเกิดคำถามว่าทำไมผู้อภัยโทษก็ไม่รู้จักผู้ถูกอภัยโทษ ในรายการ หกสิบ Minutes ของช่อง ซี บี เอส News ผู้ดำเนินรายการนายโอ ดอนเนล ได้ถามทรัมป์เกี่ยวกับการอภัยโทษนี้ทรัมป์ตอบว่าเขาไม่รู้จักนายจ้าว และไม่เคยพบเขาแต่เขาก็ได้รับแจ้งว่านักธุรกิจนี้เป็นเหยื่อของการล่าแม่มดตามที่รัฐบาลของโจไบเดนกล่าวถึง ซึ่งทำให้เกิดความเสียหายต่อความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐ แต่ทรัมป์ก็ไม่ได้เห็นด้วยกับความเห็นนี้ทรัมป์เชื่อว่าสหรัฐต้องมีการสนับสนุนเงินคริปโตเพื่อเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมนี้ ซึ่งทำให้เราเกิดคำถามว่าทรัมป์มีความเชื่อมั่นในตัวเอง และการตัดสินใจของตนมาจากไหน การอภัยโทษของทรัมป์เป็นการยกเลิกข้อจำกัด การดำเนินกิจการทางการเงินให้กับนายจ้าวแต่ยังไม่ชัดเจนว่ามันจะมีผลกระทบต่อสถานะของนายจ้าวกับหน่วยงานกำกับดูแลของสหรัฐ หรือบทบาทของเขาที่ Binance หรือไม่ และนี่เป็นจุดที่เราไม่ควรพลาด การอภัยโทษนี้ได้ทำให้นายจ้าวต้องลาออกจากตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ Binance ซึ่งเป็นบริษัทที่เขาเป็นผู้ร่วมก่อตั้งทำให้เราเกิดคำถามว่าการอภัยโทษนี้จะมีผลต่อการดำเนินงานของบริษัทอย่างไร นอกจากนี้การอภัยโทษนี้ยังทำให้เราเห็นว่าการตัดสินใจของผู้มีอำนาจ ไม่ใช่เพียงแค่การตัดสินใจเพียงคนเดียว แต่ยังมีการคำนึงถึงสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องอีกมากมาย ทำให้เราเห็นว่าการตัดสินใจไม่ใช่เพียงแค่ของผู้มีอำนาจเท่านั้นแต่ยังมีผู้อื่นๆ ที่มีส่วนร่วมในการตัดสินใจด้วย เราได้เรียนรู้จากเหตุการณ์นี้ว่าการตัดสินใจของผู้มีอำนาจมักจะมีผลกระทบต่อกลุ่มคนอื่นๆ อย่างมาก ซึ่งทำให้เราเกิดคำถามว่าการตัดสินใจของผู้มีอำนาจควรมีการคำนึงถึงผลกระทบต่อคนอื่นๆ อย่างไร คำถามนี้เป็นคำถามที่เราไม่ควรพลาด ทำไมผู้มีอำนาจไม่ควรมีการคำนึงถึงผลกระทบต่อคนอื่นๆ ในการตัดสินใจของตน เหตุการณ์นี้ได้ทำให้เราเห็นว่าการตัดสินใจของผู้มีอำนาจมีผลกระทบต่อสังคมอย่างมาก ซึ่งทำให้เราเกิดคำถามว่าการตัดสินใจของผู้มีอำนาจควรมีการคำนึงถึงสังคมอย่างไร คำถามนี้เป็นคำถามที่เราไม่ควรพลาด ทำไมผู้มีอำนาจไม่ควรมีการคำนึงถึงสังคมในการตัดสินใจของตน เราได้เรียนรู้จากเหตุการณ์นี้ว่าการตัดสินใจของผู้มีอำนาจมีผลกระทบต่อสังคมอย่างมาก และมักจะมีผลกระทบต่อกลุ่มคนอื่นๆ อย่างมาก ซึ่งทำให้เราเกิดคำถามว่าการตัดสินใจของผู้มีอำนาจควรมีการคำนึงถึงผลกระทบต่อสังคม และคนอื่นๆ อย่างไร คำถามนี้เป็นคำถามที่เราไม่ควรพลาด ทำไมผู้มีอำนาจไม่ควรมีการคำนึงถึงผลกระทบต่อสังคม และคนอื่นๆ ในการตัดสินใจของตน ติดตามข่าวต่างประเทศ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช นิวส์ สแลช ฟอเรียน ที่มา บี บี ซี เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท บี บี ซี ดอท คอม สแลช นิวส์ สแลช อาร์ติเคิล สแลช ซี เอ็น เจ็ด อี เค หก สาม อี ห้า ซี โอ